หลักสูตรสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิตนะครับ สาขาสถาปัตยกรรมไทย คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร ตอนนี้เราก็เปิดหลักสูตรมาได้ ยี่สิบห้า ย่าง ยี่สิบหก ซึ่งมีเรียนที่เดียวในประเทศไทย หลักสูตรของเราเป็นหลักสูตร ห้า ปี เรามีแนวทางให้เขามีความเข้าใจลึกซึ้งในวัฒนธรรมนะครับ ประเพณีของชาติ สอดประสานรับกับประวัติศาสตร์ที่เคยผ่านมานะครับนำไปสู่การอนุรักษ์สืบสานและสร้างสรรค์งานสถาปัตยกรรมไทย ในการเรียนรู้ก็จะมีการทัศนศึกษา พานักศึกษาเนี่ยไปทำความเข้าใจพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ โบราณสถาน สถาปัตยกรรมไทยที่ยังหลงเหลืออยู่ โดยมุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับในด้านของศิลปวัฒนธรรม และก็ศิลปะสถาปัตยกรรมไทยอย่างถ่องแท้ เราจะแบ่งส่วนหลักๆออกเป็น สาม ส่วน คือรายวิชาการออกแบบสถาปัตยกรรม รายวิชาเฉพาะคือการออกแบบสถาปัตยกรรมไทย แล้วก็รายวิชาที่สนับสนุนก็คือวิชาที่เกี่ยวเนื่องในด้านของเทคนิคสถาปัตยกรรมนะครับ ในช่วงปีหนึ่งนะครับ น้องๆที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็จะได้ฝึกปฏิบัติในเรื่องของพื้นฐานการออกแบบ พื้นฐานการเขียนแบบ พอขึ้นปีสองก็ยังเป็นกรอบแนวคิดในการที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้เรียนการออกแบบสถาปัตยกรรมอย่างเข้าใจโดยขยายลักษณะพื้นที่ของอาคาร หลังจากนั้นเนี่ยในช่วงปีสองเทอมสองเขาก็จะได้เริ่มเรียนในรายวิชาเฉพาะก็คือการออกแบบสถาปัตยกรรมไทย เรียนรู้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับกลุ่มเรือนไทยสี่ภาคผ่านการออกแบบในลักษณะประยุกต์ พอขึ้นปีสามเทอมหนึ่งนะครับเขาจะได้เรียนในรายวิชาที่เกี่ยวเนื่องกับด้านสถาปัตยกรรมไทยซึ่งเป็นรายวิชาเฉพาะ ในเทอมแรกเนี่ยเขาจะเรียนรายวิชาที่เกี่ยวกับการออกแบบพุทธสถาน พอขึ้นปีสามเทอมสองก็จะเน้นไปที่อาคารประเภทเจดีย์ทรงกลม เจดีย์ทรงกลาง แล้วในปีสี่เทอมหนึ่งเขาก็จะได้เรียนในรายวิชาที่มีการเรียนการสอนที่เดียวในประเทศไทย คือการออกแบบอาคารเครื่องยอด ใช้ภูมิปัญญาเทคนิคนะครับในอดีตของช่างไทยมาสู่การออกแบบเพื่อประยุกต์ใช้กับอาคาร พอขึ้นปีห้าก็จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่นักศึกษาจะต้องนำเสนอหัวข้อวิทยานิพนธ์ เป้าหมายสำคัญของหลักสูตรนะครับ เราต้องการที่จะผลิตบัณฑิตที่สามารถจบออกไปแล้วประกอบวิชาชีพสถาปนิกแวดวงวงการทางด้านสถาปัตยกรรมไทย ในทั้งการออกแบบหรือในงานที่เกี่ยวเนื่องกับการอนุรักษ์ รวมไปถึงการต่อยอดไปสู่บริษัทที่เกี่ยวเนื่องกับอสังหาริมทรัพย์ สำหรับน้องๆที่สนใจหลักสูตรสถาปัตยกรรมไทยนะครับ เราเปิดรับการสอบเข้าด้วยระบบ TCAS เราแบ่งทั้งหมดเป็น สาม รอบหลัก รอบแรกก็คือรอบพอร์ต หากน้องๆเนี่ยมีผลงานที่เกี่ยวเนื่อง หรือว่าเกี่ยวข้องกับสถาปัตยกรรมไทย ซึ่งมันสามารถสื่อสารเส้นสายของน้องๆเนี่ยให้คณะกรรมการได้เห็น เราก็จะมีการพิจารณาให้คะแนน และก็คุณสมบัติของผู้ที่มีความชื่นชอบ และก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานตรงนั้นขึ้นมาได้ ส่วนรอบที่สองคือรอบโควต้าเราใช้ชื่อรอบโควต้านี้ว่ารอบโครงการความถนัดสถาปัตยกรรมไทย ซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถสมัครได้ทั่วประเทศ ส่วนรอบที่สามก็เป็นรอบ Admission ซึ่งก็แบ่งตามรายละเอียดของการสอบครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง แล้วก็ยื่นสิทธิ์ยื่นคะแนนเข้ามา สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ Twitter ครับ ในชื่อเดียวนะครับคือ ไทยอาร์ตศิลปากร หากสนใจที่จะรักในการเรียนรู้ด้านสถาปัตยกรรมไทย น้องๆที่สนใจจะได้เรียนรู้ สาม หัวใจหลักสำคัญก็คืออนุรักษ์สืบสานและสร้างสรรค์ สถาปัตย์ศิลปากรของเรา เรายังมีครอบครัวสถาปัตยกรรมไทยรอทุกท่านอยู่ครับ